คิดว่าได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงานบอกว่าทางคณาจารย์พร้อมแล้วและพร้อมมากด้วยนะครับ ทางด้านหลังนี้นะครับ ก็ไปที่สาขาแรกเลยนะครับ ก็คือสาขาวิทยาการข้อมูลมีคำว่าข้อมูล แล้วข้อมูลเอาไปใช้ประโยชน์อย่างไร เราจะเอาข้อมูลไปทำอะไรได้บ้างนะเรียนจบไปทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้นะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุพจน์เฮงพระพรหมนะครับ จะมาแนะนำน้องๆนะรวมถึงให้รายละเอียดว่าเรียนไปเนี่ยมันดีไหมมันดีไหมดีอย่างไรนะแต่ฟังชื่อแล้วน่าสนใจมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สุพจน์ได้เลยครับ
โอเคครับ สวัสดีครับครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์พี่ออฟนะครับที่มาเกริ่นนำนะครับ แล้วก็ ขอสวัสดีนะครับน้องๆนะครับ รวมถึง ผู้ปกครองนะครับหรือว่าผู้ที่กำลังสนใจนะครับในการที่จะ หาข้อมูลนะครับ เตรียมที่จะ เรียนต่อนะครับในระดับปริญญาตรีนะครับในปี 2567 นี้นะครับ เมื่อกี้นี้นะครับก็ทางอาจารย์พี่ออฟนะครับก็ได้เกริ่นนะครับในเบื้องต้นเนี่ยนะครับว่า สาขานะครับที่จะมานำเสนอตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นสาขาวิชาวิทยาการข้อมูลนะครับ ซึ่งในส่วนของวิทยาการข้อมูลเนี่ยนะครับจริงๆก็เข้าใจว่า น้องๆหลายคนนะครับอาจจะยังไม่ค่อยทราบรายละเอียด หรือว่าอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินนะครับคำนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคนที่เขาทำงานอยู่ใน field ทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับทางด้านเทคโนโลยีนะครับปัจจุบันคำนี้เนี่ยนะครับก็เป็นคำที่ค่อนข้างจะมีการพูดถึงกันเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่าในส่วนของตัว วิทยาการข้อมูลนะครับ หรือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่าตัว Data Science นะครับเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรนะครับแล้วก็มาดูว่าถึงตัวอนาคตนะครับว่าจบไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ เงินเดือนต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ก็ในส่วนของตัววิทยาการข้อมูลนะครับหรือ Data Science นะครับตามชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ Data Science นะครับScience ก็คือศาสตร์นะครับ หรือบางทีบาง ที่เนี่ยนะครับเขาก็เรียกเป็นวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับซึ่งตามชื่อนะครับมันก็คือเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องของข้อมูลนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันนะครับก็คือทุกคนเนี่ย ได้มีการใช้นะครับเทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคอมพิวเตอร์มือถือแท็บเล็ตอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนใช้นะครับอย่าง อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับทุกคนสร้างข้อมูล ดังนั้นนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คือข้อมูลเนี่ย มันอยู่รอบตัวเรานะครับข้อมูลเนี่ยมันมีปริมาณมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครก็ตามนะครับที่สามารถที่จะดึงข้อมูลเหล่านี้เนี่ยนะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับมันก็จะทำให้หน่วยงานองค์กรหรือว่า เราเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ แข่งขันนะครับในตลาดนะครับหรือว่าดึงเอาศักยภาพต่างๆเนี่ยนะครับมาใช้แล้วทำให้เหนือคู่แข่งต่างๆเนี่ยได้นะครับ ดังนั้นนะครับในส่วนของวิทยาการข้อมูลนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลนะครับ อาจจะได้เห็นภาพนิดหนึ่งนะครับว่าวิทยาการข้อมูลเนี่ยเราเรียน อะไรบ้างนะครับก็คืออย่างที่บอกนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลนะครับทั้งหมดนะครับตั้งแต่เรื่องของการรวบรวมการจัดเก็บการจัดระเบียบอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งข้อมูลเองเนี่ยนะครับมันก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่ข้อมูลที่เราคุ้นเคยทั่วๆไปนะครับเราใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับเข้า social network นะครับ ตื่นเช้ามาปุ๊บนะครับเรา เปิด Facebook นะครับเปิด LINE ส่งข้อความพวกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบทั้งสิ้นนะครับหรือว่าเราเข้าไปซื้อของนะครับเข้าเซเว่นนะครับหรือห้างสรรพสินค้าทั้งหลายเนี่ยนะครับไปซื้อเสร็จปุ๊บนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าที่เซเว่นเองหรือว่าห้างต่างๆเนี่ยเขาจะถามว่าเอ๊ะเป็นสมาชิกหรือเปล่านะครับสิ่งที่เขาอยากให้เราเป็นสมาชิกนะครับก็คือเขาต้องการได้ข้อมูลจากเรา นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาได้ข้อมูลจากเราเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะสามารถที่จะเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับมาทำการวิเคราะห์นะครับ มาศึกษาพฤติกรรมนะครับของพวกเรานะครับเราก็มาออกโปรโมชั่นแคมเปญทั้งหลายเพื่อทำการดึงนะครับให้เราเนี่ยไปใช้บริการต่างๆจากเขานะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ทาง หน่วยงานหรือองค์กรเนี่ยนะครับเขาอยากได้คนที่มาช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหน้าที่หนึ่งของนักวิทยาการข้อมูลนะครับในการรวบรวมข้อมูลต่างๆเนี่ยเข้ามานะครับ เมื่อรวบรวมข้อมูลมาเสร็จปุ๊บนะครับอีกหน้าที่หนึ่งก็คือ การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเอาข้อมูลที่เราทำการรวบรวมมาแล้วเนี่ยนะครับมาทำการวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับหาความสัมพันธ์สร้างโมเดลนะครับหาองค์ความรู้ต่างๆนะครับที่ มีอยู่ในข้อมูลเหล่านั้นนะครับเพื่อจะเอามาสร้างประโยชน์สูงสุดนะครับให้กับหน่วยงานหรือองค์กร นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเอาข้อมูลเนี่ยนะครับมาทำการ ทำในเรื่องของการนำเสนอนะครับหรือทำพวก Presentation Visualization ทั้งหลายนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของ นักวิทยาการข้อมูลนะครับในสิ่งที่เราจะทำการเรียนการสอนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็ ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็คืออยากให้เห็นถึง อนาคตของสายงานนี้นะครับเนื่องจากว่าสายงานนี้เนี่ยเป็นสายงานที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มมีการเปิดสาขานี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการพัฒนา แรงงานนะครับเข้าสู่ตลาดแรงงานเนี่ย ก็ยังคงไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดแรงงานนะครับก็เลยเป็นที่แน่นอนนะครับว่า ในเมื่อ การพัฒนากำลังคนให้ตลาดแรงงานได้ไม่เพียงพอ แต่ว่าตลาดแรงงานต้องการคนเยอะนะครับแน่นอนว่าค่าตัวต่างๆเนี่ยมันก็จะสูงแน่ๆนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมเองก็ได้เข้านะครับในเว็บใน Google นะครับซึ่งก็อยากให้พวกเราเนี่ยลองเข้าไปดูข้อมูลด้วยตัวเองก็ได้นะครับเข้า Google ปุ๊บนะครับลอง search คำว่างานนะครับ ลอง search คำว่างานนะครับเราจะพบข้อมูลใน Google เนี่ยนะครับ ออกมาเยอะมากนะครับว่า ตลาดแรงงานปัจจุบันเนี่ยนะครับสาขาวิชาวิทยาการข้อมูลเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานมากๆนะครับ รวมถึงนะครับถ้าเราลองพิมพ์คำว่าเงินเดือนนะครับพิมพ์คำว่าเงินเดือน นะครับเงินเดือนของคนที่ทำงานทางด้านสาย Data สายข้อมูลเนี่ยนะครับเงินเดือนก็จะสูงกว่าปกตินะครับอันนี้ข้อมูลเมื่อเช้านี้นะครับที่ไป แคปหน้าจอมาจาก Google นะครับก็บอกว่าคนที่ทำงานทางด้านวิทยาการข้อมูลเนี่ยนะครับเงินเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 80,000 ถึง 240,000 ประมาณเนี่ยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะขึ้นอยู่กับทักษะประสบการณ์ของแต่ละท่านนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับในกรณีที่ถ้าเป็นเด็กจบใหม่ นะครับ ลองดูเด็กจบใหม่นะครับในส่วนของสาย Data Science นะครับ ก็จะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวที่ เหมือนกับอนาคตของการทำงานนะครับหลังจากนี้คือถ้าหากว่าเราจบทางด้านสายนี้เนี่ยนะครับปัจจุบันในเรื่องของความต้องการของแรงงานเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากนะครับแล้วก็ เงินเดือนต่างๆเนี่ยก็จะสูงนะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจทางด้านเทคโนโลยีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการนำคอมพิวเตอร์นะครับมาใช้กับการวิเคราะห์ประมวลผลข้อมูลนะครับ ก็ให้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับประกอบการตัดสินใจครับครับขอบคุณครับ
อยากฝากทิ้งท้าย อยากให้อาจารย์แต่ละท่านฝากทิ้งท้ายนะครับ เริ่มจากฝั่งนู้นก่อนดีกว่าครับพี่มัด
เดี๋ยวเริ่มที่อาจารย์สุพจน์ก่อนนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับครับก็ท้ายนี้นะครับก็คือตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของน้องๆนะครับระดับชั้นม.6 ปวช หรือว่าคนที่กำลังตัดสินใจเรียนต่อเนี่ยนะครับก็ยังไงซะนะครับพยายามศึกษาหาข้อมูลนะครับในฐานะที่ ครูเองนะครับก็อยู่ในสาขาวิชาข้อมูลเนี่ยนะครับก็เห็นว่าข้อมูลสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้น จะเลือกสาขาใดก็ตามศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆนะครับดูว่าสาขาที่เราจะเลือกเนี่ยนะครับมันใช่กับสาขาที่เราสนใจจริงๆหรือเปล่านะครับรวมถึง ตัวอนาคตนะครับที่จะจบนะครับไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะสามารถที่จะหาผลนั้นๆนะครับได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับก็ฝากพวกเราไว้ครับ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์สุพจน์มากอย่างที่อาจารย์บอกเนอะว่าข้อมูลสำคัญมากนะถ้าอยากรู้ว่าข้อมูลสำคัญยังไงให้มาเลือกเรียนวิทยาการข้อมูลกับอาจารย์สุพจน์ด้วยนะครับ